พอดู
แม่มีตัวผู้กี่ตัว
มีเกิดเพิ่มก็
ผู้สาม
ตัวผู้สาม
บ่เพิ่มล่ะ
ไอ้ตัว
ห้า
เพิ่มไม่ห้าตัวนะ
หกขาบอกเกี้ยวนะ
ตัวหกขาบเกี้ยวนะ
โอ้
หกขาบเกี้ยวนะแม่
หกขาบ่เกี่ยว
นะ
ตัวหกขาบ่เกี่ยว
หกขาบเกี้ยว
เอ๊ะ
ตัวผู้สองแหละ
แต่ปูสองแม่สองอ่ะ
ผู้สอง
เออมาเดี๋ยวมันมีนี่กี่ตัวห้าตัวนั่นนะ
หลงขนาดนั้นบ้านเกิดกูนะ
โอ้โหทำที่นอนให้อย่างดีเลยนู่รับตาปิ๊บปิ๊บน่ะ นี่พอดูนั่นโอ้
น้องโชคถูกกันหมดซอยเลยเจ้า
ถูกกันหมดซอยเลยแหละ
บ้านที่ไม่ถูกกันหลายอยู่
เออแล้วตัวเองถูกแต่ไหน
แฟนน้องซื้อแล้วก็บ่ฮู้ได้แต่ใดหลายเจ้าแล้ว
เลย แต่ในซอยนี่ถูกกันหมดเลย
เจ้า
46นะ
เจ้า
โอ้โห
ผู้ใหญ่เขาได้ไปปั้นหมดแหละ
ผู้ใหญ่ได้หลาย
บอกครับนี่ ให้มืดไปหน่อยนะโอ้นอนอย่างดีเลยโน่
มาเปิดแฟลชนั่นหน่อยมา
เดี๋ยวแฟนเขาลงเลยเนาะ ตังดังเห็นแล้วน่ะ
หน้าจอมันบดี
ดังเลยนี่ดังแล้วนี่นี่
ยายโทรศัพท์เอามาด้วยไหม
นี่ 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 ไหนฮกไปไหนไอ้ขาฮกไปไหน อันนั้นก็แหละตัวใดนะ
ก็ตีห้า ห้าขาแล้วนะ
ตัวใด
หกขาเนาะ
เออหกขาเดินได้ก็
ดังเลยดัง ดังดังเลยทีนี้
เออดังเลยหกขา โอ้
ดังดังเลย
มันเดินได้อยู่แหละ
เดือนนั่นแหละ
อ๋อเดินได้แล้วกินนมกินยังก็
กินนมเลยเนาะ
แล้วก็มันไอ้อย่างตีทายตีอย่างตีเขาพอบ่มีมันเป็นจะได้ของ
มันบ่มีแล้วก็แล้วเนาะมันบ่ฮู้จะเหี่ยวหยังออกตังใดเนี่ย
ปัญหาไอ้เนาะ
อันนี้ก็สะดือเนาะ
ครับ
สะดือเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วเนาะ
จะดื่มแทงแล้วก็เอ๊ะมัน
แล้วมันบ่มีตีทายแล้ว
ตีทายมันอยู่ทางใดนี่ก็มาเดี๋ยวนี้
บ่มีแล้ว
เออ
มันจะได้เนี่ยมันจะรอดกัน
เดี๋ยวสักการ เออ
ว่าแม่นเดี๋ยวเขาต้องปรึกษาสัตวแพทย์
ถ้ามีชีวิตต่อได้จะเป็นยังไง
เขาถึงช่วยตังนี่นะ
เจ้า
ได้หลายคนนะ
ได้ช่วยกันโอ้กันถูกกันเยอะครับ
ต้องพูดกันหลาย
เป็นจะได้ฮะมีคนถูกหวยกันเยอะก็
เจ้ามีคนพูดคุยกันหลายแล้ว
ในหมู่บ้านนี่เยอะก็ครับ
เจ้า หมดซอยเลยก็
หมดซอยเลย
เจ้า
และในบ้านทินดูครับ
แม่ทินก็ถูกกันหลายเจ้า
เลย
เจ้า
เขาจ่ายเต็มก็
บ่อั้นเนาะ
บ่มีอันเนาะเออบ่อันเนาะเอออันกัด
บ่มีอั้นเนาะ เนี่ยบ่อั้นเลย
น้ำโจกแก่ๆเลยเนาะ
เจ้าออกบ้านเลขที่พร้อม146นะ
เอออันเลขที่พร้อม146แถม
เจ้า
แล้วก็ไอ้นี่ก็ตี46แถมเนาะ
46กันสองตัวเลย
ทีนี้เดี๋ยว ต้อง วันนี้
แล้วได้ส่วนตัวของตัวเองดูถูกแต่ใดครับ
ของแฟนถูกบอกกี่ร้อยเนี่ยเจ้าประมาณ200
อ๋อ ครับ
เจ้า
นอนหนุนหมอนพ่อมโอ้มีความสุขแต่ว่าไอ้นี่
นั่นว่ามันออกมาเห็นจะหมดละทีแรกมันเหมือนจะเบงมันจะว่ามีละ
เออ
ยาบำรุง
ไอหมานี่ถ้าเขาจะเอาอย่างมาฮื้อเนี่ย หมาเขากินยังกินอาหารกินยังก็ครับ
เจ้ากินอาหารแล้วก็กินไข่ต้มเนาะหมูบดตัวละหมูบดไก่บดหรือ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเคถ้าเขามาฮื้อเขามาที่ไหนฮั่นนี่
มาบ้านเลยทีเนี่ยเลยละมาบ้านทองเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่เนี่ยเลยเจ้า
อ๋ออ๋อครับผม
พิมพ์พิกัดแผนที่ก็ได้เจ้าทอง
มีในแผนที่
ครับผมโอเคครับผม
เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ เจ้า ขอบคุณเจ้านะ
เราไปหันมันจะได้นี่
ตัวนี้มันตีนมันออกมาแล้ว แต่ตัวอื่นหัวออกมา
อ๋อ เออเออออกต้องปีนแถม
ออกมาสีเหรอออกมาสีแข็งพดเลยแม่นะ
เลย อ๋อนี่เกิดใหม่ๆสุดๆร้อนๆนะดูพองามด้วยนะหมาตัวนี้
ตอน7 โมง ตอน7 โมงแล้วเนาะ
อืมอืมอืมลองเอาความบนหนู หนูอืมนั่น เออ มันออก7 โมง
เอา7 โมง
อืม
ตัวแรกจะเป็นตัวแม่ตัวสองตัวผู้แล้วนี่ตัวที่สามเนาะ
อ๋อตัวนี้ห้าตัวละ มัน บ่ฮู้จะมีหำก่อนนะเนาะ
ก็นั่นเนาะ เนี่ยตัวนี้
มันกินน้ำหิวน้ำโอ้เดี๋ยวกันถ้ามันออกหวยเขาก็จะทูเอาซื้ออาหารมาให้กินกันนี่
อ่า ทำขวดคนเดียวว่า
ตัวเองขอด
ดูใน YouTube
มาคนเดียวเหรอ เลย
มาสายสะดือตับหกแหน่
เองเอาน้าโจกมาให้นะให้แม่เองนะ เอาโจกมาให้แม่เองหรือ
มันบ่มีก้นมันจะรอดกันแน่เนาะ
เดี๋ยวมันก็ออกคนเดียวมันเดี๋ยวมันจึงมี
เนาะ
ครับ
มันจะไปคายไหนเนาะ
มันมีอยู่ก้าเดี๋ยวมันจึงมีเขาพอมาหันมาได้ มีหันกะตีดำๆมันก็มีหัน
เป็นพันธุ์อันนั้นบูลด็อกเป็นบูลด็อก
พันอย่างกับพันยูด็อก
บูลด็อก
บูด็อกล่ะ
เป็นบูลด็อก
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงมาได้จะ9 เดือนได้แล้วเนาะ
อ๋อเลี้ยงมานี่นะ
แล้วน้องไปผสมพันธุ์วันที่18 กรกฎาค
อืม ซื้อมาแป้งกับหมานี่
ม ซื้อมา6,000เนาะ
โอ้6,000เลย วันนี้มันเกิดลูกกี่โมง
7 โมงเจ้าเลย
เออมีกี่ตัวครับ
ตอนนี้คลอดมาเบ่งมาห้าตัวแล้วเจ้า
เออห้าตัวแล้วก็มันตัวนั้นมันแปลกคือมันจะได้
แล้ว ตัวที่สามที่คลอดออกมามี เอาแข่งมันออกมาก่อนแมนออกมาสี่แข่งเลย
อ๋อ ครับ
เนาะแต่ตัวอื่นเอาหัวออกแล้ว
อืม แล้วบ้านนี้บ้านเลขที่อย่างนี้
บ้านเลขที่146แล้ว
146ล่ะ อืม
นี่ให้จะเกินหัวเดี๋ยว
<laughs>